กระเด็นเลยไปอยู่นั่นเลย
ก็เหมือนกับว่ารถกระบะชนเข้ามาที่ด้านหลังจักรยาน แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยพี่เติ้ลกระเด็นตกลงไปข้างทางเลยอะค่ะ คือตกลงไปลึกเหมือนกันค่ะ แล้วก็เขาก็แบกขึ้นมาตอนนั้นน่ะที่ไปถึงโรงพยาบาลที่นาราค่ะ เขาจะบอกว่าเหมือนกระดูกต้นคอร้าวนิดนึงค่ะ แล้วก็สมองสมองได้รับการกระทบกระเทือนตอนนั้นคือแกก็จะไม่รู้สึกตัวเลย แล้วก็ขอ refer มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เลย
ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ มีความพร้อมที่จะดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุ ทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงที่ได้รับการส่งต่อเข้ามาเพื่อดูแลรักษาต่อ โดยเรามีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ ศัลยแพทย์ แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน รวมทั้งทีมสหสาขาวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นศัลยแพทย์ที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ทีมพยาบาล หรือเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มาตรฐานและทันสมัย ทำให้เราสามารถดูแลคนไข้ได้ต่อเนื่องตั้งแต่คนไข้เข้ามารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉิน กระบวนการดูแลทั้งหมดในโรงพยาบาล รวมทั้งสามารถจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ตามมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุค่ะ
ก็เข้ามาวันแรกก็คืออยู่ ไอ ซี ยู พอตีสองคุณหมอเอกทิศก็คือให้ห้องฉุกเฉินโทรมาเลยค่ะ บอกว่าคือความดันเขาสูงขึ้นค่ะ สูงมากประมาณเกือบสองร้อยอะค่ะ ความดัน ก็เลยคุณหมอต้องขอเจาะสมองเพื่อที่จะดูความดันในสมองค่ะ เพื่อที่จะใส่เครื่องเครื่องช่วยเหมือนเครื่องวัดความดันค่ะ เพื่อที่จะปรับยาให้มันเข้ากับกับคนไข้อะค่ะ
ผู้ป่วยของเราตอนมาเนี่ยไม่รู้สึกตัวแล้วก็มีภาวะเลือดออกในสมองหลายจุด การรับตัวมารักษาเนี่ยนอกจากเราจะต้องดูว่ามีภาวะเลือดออกที่ต้องผ่าตัดหรือเปล่าเนี่ยเรายังดูเรื่องของความดันในสมองที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ของเราเรามี เครื่อง วัดความดันในสมองแบบต่อเนื่องนะครับเพื่อช่วยดูแลคนไข้ในกลุ่มเลือดออกในสมองให้ มีภาวะที่พ้นภาวะวิกฤตได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็คอยให้ยาได้อย่างเหมาะสม หลังจากที่คนไข้ฟื้นตัวดีขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ยังมี อุปกรณ์หรือว่าเครื่องกระตุ้นสมองด้วยเครื่องเครื่องแม่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับตรงจุดนี้เนี่ยก็ช่วยให้คนไข้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นร่วมกับการกายภาพบำบัด
ทำครั้งแรกครั้งสองครั้งสามคือเห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะคือตอนแรกใจหนูหนูก็ไม่ไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่า ที เอ็ม เอส อะทำกับคนไข้เอ่อเป็นสโตรกค่ะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนเป็นเคสที่แกเกิดประสบอุบัติเหตุค่ะคุณหมอบอกว่าจะลองทำดูเพราะว่าเป็นเคสอุบัติเหตุ คือแต่หนูก็แต่มีแต่คนบอกว่าทำแล้วดีแต่หนูก็ไม่คิดว่าจะดีกับคนไข้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอทำไปครั้งแรกครั้งสองครั้งสามคือดีขึ้นเรื่อยๆค่ะการไม่พูดหยุดเว้นบ้างรู้บ้างฟังบ้างเริ่มมีสมาธิมากขึ้นจากการจาก ที เอ็ม เอส ด้วยจากยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆคือดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเลยนะคะคือดีขึ้นแบบเป็นกราฟขึ้นอย่างนี้เลยค่ะก็คือทีนี้ก็เลยทำร่วมกับ Cognitive ด้วยก็คือเหมือนกับว่า เอ่อช่วยเรื่องความจำเหมือนเป็นเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเรื่องความจำเรื่องช่วยเรื่องการคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้คืออาการดีขึ้นเรื่อยๆแต่อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหมอต้องใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาแต่ถามว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับหนูแล้วก็ญาติไหมก็คือเป็นที่น่าพอใจมากค่ะใช่ ขอบคุณคุณหมอเอกทิศนะคะแล้วก็คุณหมอ หลายๆท่านที่ช่วยดูแลพี่เติ้ลนะคะทำให้เหมือนกับว่าพี่เติ้ลได้ชีวิตใหม่กลับมาเลยค่ะ ถ้าเกิด คือณวันนั้นจนถึงวันนี้หนูรู้สึกว่า เหมือนถ้าเกิดว่าเราไม่ย้ายมานี่เราจะรู้สึกผิดหวังมากและเรารู้สึกขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะตอนนี้อยากให้พี่เติ้ลดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้หายเพราะว่ามันต้องใช้เวลาก็ค่อยๆค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้น เพราะว่าคุณหมอบอกต้องใช้เวลาก็ พยายามอดทนแล้วก็ใช้เวลาทบทวนความจำเดินเข้มแข็งอดทนเดี๋ยวก็จะดีขึ้นค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วกันครับตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้วก็หลายคนที่เป็นห่วงผมนะครับผมก็พยายามจะให้หายให้ไวที่สุดครับผม ขอบคุณครับ